กิจกรรมสัมมนาฝ่ายขาย Ferretti สรุปการสัมมนาในครั้งนี้ได้อะไรบ้าง ทำตัวเองให้เหมือนอายุ 20 ปี เราต้องคิดว่าเราอายุ 20 ปี เพราะคนที่อายุ 20 ปีจะมีพลังในการทำอะไรก็ได้ 2. กิจกรรม การนับ 1 ถึง 4 ทำให้เรามีสมาธิสอดแทรกสาระความรู้ อันนี้ก็จะได้ทำให้เรากล้ายอมรับผิด ทำผิดได้แค่กล้ายอมรับและพร้อมจะแก้ไข คนที่ทำผิดไม่ใช่เรื่องน่าอายเสมอไปนะคะ คนที่ทำผิดแล้วพร้อมจะแก้ไขคือสิ่งที่น่ายินดี ความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เราทำผิดเราหลอกคนอื่นได้ แต่เราหลอกตัวเองไม่ได้ เราเชื่อมั่นเราศรัทธาในคนที่รู้ว่าผิด ยอมรับและแก้ไข คนที่ทำย่อมมีการผิดพลาด ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด คนที่ไม่ทำผิดพลาดคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย 3. กิจกรรมนับ 1 ถึง 10 ทำให้เรามีสมาธิและจิตใจที่จดจ่อ ชีวิตอย่างชีวิตในการทำงาน เราเป๋เพราะเราไปสนใจคนรอบข้าง ถ้าเราไม่สนใจในคนรอบข้าง จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น ในการทำงานของเราไม่ต้องแข่งกับใคร ให้แข่งกับตัวเราเองก็เพียงพอแล้ว 4. การให้กำลังใจตัวเอง อย่าลืมให้กำลังใจตัวเอง ปรบมือให้ตัวเองบ่อยๆ คนส่วนมากมักจะลืมให้กำลังใจตัวเอง ให้แต่กำลังใจคนอื่น อันนี้คือดร.ให้เขียนให้กำลังใจตัวเอง เป็นการฝึก ให้กำลังใจตัวเอง และทำให้เรารู้จักคิด 5. การมองข้อดีของคนอื่น ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักเป็นการมองโลกในแง่ดี ไม่ให้มองโลกในแง่ลบ ส่วนข้อ 6 ความคิดเป็นสิ่งสำคัญ จงระวังความคิดติดลบ เหตุผลกับหัวใจ คิดว่าคนส่วนใหญ่จะใช้ความรู้สึกหรือเหตุผล เหตุผลคือสมองส่วนความรู้สึกคือหัวใจ คนส่วนใหญ่จะใช้ความรู้สึกมากกว่าสมอง นี่คือเทคนิคในการขาย เหมือนเราขายของ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล จะใช้หัวใจมากกว่าสมอง นี่คือเทคนิคในการขายของ การตัดสินใจเป็นสิ่งสำคัญ เหตุผลของการตัดสินใจ ไม่ว่าตัดสินใจอย่างไรขึ้นอยู่กับความคิดของเรา 8. ความคิดจงระวังความคิดของเราติดลบ 9. 5 นาทีทอง เราอยากประสบความสำเร็จ 1. 5 นาทีแรกตื่นนอน คิดว่าเราจะทำยอดขายเท่านี้เท่านี้นะ เราทำได้นะ ส่วน 5 นาทีก่อนนอน คิดว่าเราจะทำยังไง ให้ยอดขายเราปังๆ ได้ไม่ได้คิดไว้ก่อน เป็นสิ่งที่เราทำบ่อย เป็นการหลอกสมอง 10 21 วันทำต่อเนื่อง 11 การคิดบวก 12 ความแตกต่างแต่เป้าหมายเดียวกัน 13 การวางแผนที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง 14 การทำลายง่ายกว่าการสร้าง 15 จุดบนกระดาน การมองข้ามจุดเล็กๆ ถ้าเรามองแต่จุดเล็กๆที่มีตำหนิเพียงแค่จุดเดียว เราก็จะมองไม่เห็นสิ่งที่ดีๆ ที่มีมากกว่าจุดดำเล็กที่มีตำหนิเพียงแค่จุดเดียว 16 เรื่องตลกเล่าบ่อยๆก็ไม่ตลก แต่เรื่องความทุกข์ผ่านมากี่ครั้งก็ยังทุกข์ เราต้องรู้จักมองข้ามความทุกข์ ถ้าเรามองข้ามได้ เราก็จะมีความสุข 17 การนิ่งเฉยคือการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด บางครั้งที่เราตัดสินใจอะไรยากๆ การนิ่งเฉยอาจจะแก้ปัญหาที่ดีที่สุด 18 การเอาใจเขามาใส่ใจเรา 19 หมวกมี2ใบก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา ผู้ปฏิบัติงาน หัวใจผู้ปฏิบัติงานคืออะไร หัวใจหน้างานหรือผู้จัดการในเรื่องจัดการเราจะคิดอย่างไร วันที่เราเป็นลูกค้า ลูกค้าเจอสินค้าเรา ลูกค้าจะเป็นอย่างไร ถ้าเราคิดได้ในมุมของลูกค้า ในมุมของหัวหน้า ในมุมของผู้จัดการ เราก็จะเข้าใจในหัวใจของพวกเขา 25 ความอดทน อดคืออยากได้แต่ไม่ได้ ทนอยากได้แต่ต้องทน ทำทุกอย่างเพื่อมีความสุข 27 มองความโชคดีของเราเองว่าเราโชคดีกว่าคนอื่น 28 เหนื่อยได้แต่หยุดไม่ได้เพราะว่าเรามีคนข้างหลังที่รอเราอยู่ วัดถ้ำสาริกาได้ธรรมะอะไรบ้าง 1. ทำอย่างไรจึงเรียกว่าทำบุญที่แท้จริง บุญมี3ข้อ ทาน คือการให้เหตุผลแบ่งปัน เขาเรียกว่าทาน ส่วนศีล การประพฤติสุจริตมีความสำคัญไม่เบียดเบียนกัน ส่วนภาวนาฝึกอบรมพัฒนาจิตใจ เจริญปัญญา 2. พละห้าประกอบด้วยศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา ศรัทธาพละคือความเชื่อความศรัทธากำลังจะเริ่มขึ้น ความวิตกสงสัยต่างๆ เมื่อเรามีความศรัทธาในสิ่งใด เราก็จะมีฉันทะ และความเพียรตามมาเห็นประโยชน์ในสิ่งที่ทำและภารกิจนั้นให้สำเร็จ วิริยะพละคือกำลังควบคุมความเกียจคร้าน เรามีความเพียรบากบั่นไม่ย่อท้อในการทำงาน ถ้าขาดวิริยะแล้วไม่สำเร็จ บุญวาสนาของเราไม่รู้มีมากหรือมีน้อย แต่วิริยะเราสร้างได้ สติพละคือความรู้สึกได้ไม่เผลอ รู้สึกตัวตลอดเวลาผู้มีสติย่อมมีความสุข ไม่ต้องสติสูงส่งใช้แค่สมาธิรู้จักยับยั้งชั่งใจก็เพียงพอ สมาธิ พละคือ กำลังในการควบคุมความฟุ้งซ่าน เมื่อเรามีจิตตั้งมั่นมีสมาธิ การทำงานนั้นสำเร็จด้วยดีสำเร็จด้วยเร็ว ส่วนปัญญาพละคือความรอบรู้ปัญญาเป็นไปเพื่อ รู้เห็นการเกิดและการดับของสังขารทั้งหลายสิ่งที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นและไม่เป็นโทษ ไม่มีสิ่งใดที่เกิดแล้วไม่ดับ ไม่มีรู้จักปล่อยวาง ส่วนข้อ 3 คือคำว่านวัตกรรม ที่ได้จากพระอาจารย์คือสิ่งใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆการกระทำใหม่ๆก็เปรียบเสมือน โลกเรา ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่เปลี่ยนคือมนุษย์แค่เราเปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยน 4 การปล่อยตัวการปล่อยวางให้ถูกที่ก็จะดีไม่ใช่ปล่อยปละละเลยอันนี้ไม่ดี ส่วนข้อ 5 การคาดหวังสอนให้รู้จักการคาดหวังถ้าเช่นนั้นเวลาเราทำไม่ได้ เราก็จะผิดหวังถ้าเราผิดหวังมากๆแล้วไม่มีหลักในการใช้ชีวิต เราจะไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเราต้องคาดหวังแค่พอดีแค่พองามและมีหลักในการใช้ชีวิต ที่ถูกต้อง อันนี้ก็สิ่งที่พระอาจารย์ให้มาก็สรุปแล้วก็จะไปพัฒนาในตัวเอง กิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมล่องแก่ง ได้อะไรบ้าง ได้ความสามารถ ความสามัคคี ให้ทุกคนล่องไปถึงจุดหมายปลายทางได้ปลอดภัย และได้ช่วยกันแก้ปัญหาเวลาแพติดโขดหิน ได้ช่วยกันแก้กันหาวิธีการให้เราเอาแพไปต่อได้ ได้ความเสียสละมีคนช่วยพายไม่เกี่ยงกันว่าเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง และได้มีความสุขกับการล่องแก่งกับเพื่อนพี่น้องได้ผ่อนคลายและได้ปลดปล่อย ได้อย่างเต็มที่ และต้องขอขอบคุณ บริษัทอีชายและผู้บริหาร และสำนักงานทุกคน ที่ทำให้มีกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ